Are you sure you aren't? Let's forget it, shall we? กับ What a pity ลองดูซินักศึกษาว่าตอบอะไรคะโอเคนะอ้าวเรามาดูซิคะข้อหนึ่งข้อหนึ่งอยากไปแต่ไปไม่ได้เมื่อไปไม่ได้เหตุผลที่ไปไม่ได้จะพูดไหมคะว่าไม่หิวเปล่าจะพูดไหมว่าไม่รู้จะแต่งตัวอะไรดีน่าจะมีเหตุผลที่ดีจริงไหมคะใช่ไม่ใช่ดังนั้นเหตุผลที่ดีที่สุดตรงนี้จึงเป็น I have to finish a report due tomorrow. Due แปลว่ากำหนดถึงกำหนดวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นต้องเสร็จรายงานถึงกำหนดพรุ่งนี้แล้วไม่งั้นไปไม่ได้เมื่อไปไม่ได้เราเป็นคนเชื้อเชิญเราก็น่าจะบอกว่าโอ้แย่จังเลยอยากให้คุณไปจังเลยนะคำว่าแย่จังเลยใช้คำว่า What a pity ค่ะ What a pity แปลว่าแย่จังเลย Shame on you แปลว่าน่าละอายจังไม่ใช่นักศึกษาดูข้อนี้นะคะ Are you sure you aren't? ถ้าตรงนี้น่าจะเป็น Are you sure you cannot you can't เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกคุณแน่ใจแล้วคุณไปไม่ได้ฉันอยากให้คุณไปจังเลยถ้าตรงนี้เป็น Are you sure you can't ยังตอบได้จริงไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบไม่ได้จึงต้องดีที่สุดเป็นอะไรคะ What a pity แย่จังเลยนะสองข้อรวมแล้วเป็นเท่าไหร่แล้วคะหกแล้วนะวันนี้เริ่มที่หกแล้วนะคะลองดูซิสถานการณ์ต่อไปค่ะสถานการณ์ต่อไปมีสองข้ออีกแล้วสถานการณ์นี้เขากำหนดมาว่า Harry talks to one of his colleagues at the office. Colleagues แปลว่าเพื่อนร่วมงานค่ะ One of ต้องตามด้วยนามพหูพจน์ดังนั้น colleagues ต้องเติม s เห็นยังคะอัน Harry คุยกับเพื่อนร่วมงานที่สำนักงาน Harry บอก Hi Kate. Kate บอก Hello Harry, how's everything? นักศึกษาจำนิดนึงนะคะเราทัก how are you กันส่วนมากเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็น how's everything ก็ได้เป็นไงทุกสิ่งอย่างสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างตอนนี้ Fine, thanks. แล้วเคทพูดว่าอะไรคะเคทพูดว่าอะไร Harry จึงตอบว่า Yes, thanks, I went to the beach. Yes, thanks, I went to the beach. ลองดูสิคะเคทพูดว่าอะไร How was your weekend? Did you have a nice weekend? Have a nice weekend, will you? หรือ Did you go to the beach? อย่าลืมนะคะเขาตอบว่า yes ด้วยแล้ว thanks ด้วยโอเคยังผ่านแล้วนะอ้าวเมื่อ Harry พูดอย่างนี้ปั๊บเคทน่าจะพูดว่าอะไรเคทพูดว่าอะไรคะคำตอบเร็วลองดูสิคะ อ้าว เสร็จนะคะ เสร็จนะ ลองดูนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขณะนี้ เคสน่าจะถามว่าอะไรคะ Harry บอก yes thanks แน่นอนครูตัด how was your weekend เพราะถ้า how was your weekend ต้องบอกว่า it's great it's perfect it's marvelous ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่งั้นถ้าถามว่า how was your weekend แสดงว่าตรงนี้ถามว่าวันเสาร์อาทิตย์คุณเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะถามว่า ดูนะ ไปแล้วหรือยังคะ ไปแล้วเมื่อไปแล้วใช้ข้อ C ไม่ได้ จึงเหลือ B กับ D dog เขาถามว่า did you go to the beach ก็ต้องตอบแค่คำว่าอะไรคะ yes I did หรือ yes เฉยๆ จริงไหมคะ แต่ตรงนี้มีคำว่า thanks คำตอบเลยต้องถามว่าอะไรคะ Did you have a nice weekend เสาร์อาทิตย์คุณสนุกไหมเสาร์นี้อาทิตย์นี้ yes สนุกขอบคุณนะที่ถาม I went to the beach ฉันไป ฉันไปอะไรคะ ฉันไปชายหาดมา ฉันไปทะเลมานั่นเอง แล้วพอเคสฟังอย่างนั้นเคสก็น่าจะพูดว่าลองดูข้อสองนิดนึงนะคะ ครูลืมบอกไป เปลี่ยนตรงนี้เป็นเครื่องหมายตกใจ นักศึกษาคะ เวลานักศึกษาจำประโยคอุทาน ประโยคอุทานคือประโยคที่มีเครื่องหมายตกใจเนี่ยค่ะ เราจะขึ้นต้นด้วยสองอย่างคือ how กับ what งั้นเวลานักศึกษาเจอผู้หญิงสวยๆ what a beautiful girl she is นะคะ how beautiful she is โอ้โห สวยจังเลย เพราะฉะนั้นเราใช้ how หรือใช้ what ก็ได้ ถ้าใช้ what ต้องมีประธาน มี verb เช่นเดียวกันใช้ how มีประธานมี verb มี subject มี verb ต่างกันตรงที่ถ้า what ต้องมีนามค่ะ What a beautiful girl she is. What a beautiful girl she is เห็นไหมคะ แต่ถ้า how beautiful she is how beautiful she is เฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีนามอยู่ด้วยใช้อะไรคะ what ถ้าไม่มีนามใช้อะไรลูก how เพราะฉะนั้นตรงนี้ขณะนี้นักศึกษาจึงตัด you เหลือ how how what จริงไหมคะ มีนามใช้ how ไม่ได้ตัด luck เป็น noun เป็นนามใช้ how ไม่ได้ตัดคำตอบจึงเป็นอะไรคะ What a lucky man you are โอ้โห คุณช่างเป็นคนที่โชคดีอะไรอย่างนี้นะ ได้เที่ยวนะ What a lucky man you are ได้นะคะสองข้อนี้นักศึกษาได้กี่ข้อคะ รวมเป็นเท่าไหร่แล้วแปดแล้วนะแปดแล้วนะคะ ลองดูต่อซิว่านักศึกษาจะทำถูกไหมสถานการณ์ต่อไปมีกี่ข้อ ลองดูเลยค่ะ สถานการณ์นี้บอกว่า you are in a large city on your first visit อย่าลืมนะคะกำหนดว่า large city และเป็น first visit ด้วยนะคะนักศึกษาดูเขากำหนดสถานการณ์มาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลานักศึกษาไปในที่ที่เป็น large city และเป็น first visit นักศึกษาจะพูดว่าอะไร Can I get to the station this way? เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะพูดว่า choice เบอร์หนึ่ง สอง สาม หรือสี่คะ ได้ยังคะ ได้นะ แสดงว่าถามทางแน่เลย Policeman เป็นคนตอบบอก ah yes go down to the light and turn right then take the second street on your left นั้นแสดงว่านักเรียนนักศึกษาไปถามตำรวจว่าทางเนี้ยทางเนี้ยไป station ใช่ไหมตำรวจบอกใช่ ใช่ไหมคะ แล้วตัวนักศึกษาถามว่าอะไรคะ ถามว่าอะไร ตำรวจตอบว่า it's about fifteen minutes walk from here that's all งั้นเป็นเราเราจะถามตำรวจว่าอะไรคะ แล้วตำรวจตอบว่า it's about fifteen minutes walk from here that's all ผ่านนะคะผ่านนะอ่าแล้วนักศึกษาก็เลยบอกว่า do you know where the Siam Bank is? Policeman ตอบ yes it's right on this road keep waiting for two blocks it's on the corner on the right thank you very much เวลามีคน say thank you very much นักศึกษาตอบว่าอะไรดีคะได้ยัง ได้นะคะ นี่สามข้อ นักศึกษาดูสิคะว่าสามข้อนี้นักศึกษาทำถูกกี่ข้องั้นเวลานักศึกษาไปต่างประเทศหรือไปในที่ที่ไม่รู้จักแล้วพูดภาษาอังกฤษ นักศึกษาจะทักเขาจะถามทางเขา นักศึกษาไปขัดจังหวะเขาจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อนักศึกษาไปขัดจังหวะเขาคำพูดที่นักศึกษาจะต้องติดปากเสมอ เมื่อขัดจังหวะคือ excuse me excuse me could you tell me where to, how to get there เห็นไหมคะ excuse me what time is it excuse me do you have time นะคะงั้นตำรวจตอบปุ๊บ บอกว่าไปงี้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 นักศึกษาพูดว่าอะไร แล้วตำรวจบอกว่าเดินประมาณ สิบห้า นาทีจากที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาพูดเห็นว่ามีคำว่าเดินคือ walk นักศึกษาก็เลยพูดข้อสามเรา